สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่ช่องแฝดตลกนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปฟีฟาย
เดิม
เหมือนเดิมเห็นยอดวิวเยอะแล้วก็คนคอมเมนต์เยอะใช่ไหม โอ้ยกำลังดาวน์โหลดอยู่เกาะสวรรค์เนี่ย
อ๋อไอเอาบนไหน
<laughs>
หมาป่าเดียวดายนะ
ได้มาปัดเดียวใจ
โอเคแบบแรงนะทุกคน มันอยู่ข้างล่างนะ
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวตัดไปนะ ไม่ให้ดูอะไรหรอก ก็เสร็จแล้ว อุ๊ย ไม่ให้ดูอะไรหรอก <laughs> กดได้กดเลย กดแล้วครับ โอเคครับ ตัดไปตอน <coughs> เข้าเกม
ไม่ต้องตัด
ตัด มาแล้วมาแล้ว
ฉันรับปืนไม่ทันอ่ะ
สมน้ำหน้า
แกก็ได้เหมือนกันแหละ สมน้ำหน้า
แต่ฉันถนัดปืนพวกนี้ไง อะล็อกอะล็อกคือด้วย
อุ้ย
ระวังนะ
อุ้ย หลัง
มันเอา
ไม่เป็นไรทุกคน
ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรมากค่ะ
ไม่ต้องเป็นไร
เอาจูบแกคืนไป
แอะ มันตายหาตายโหงแล้ว แค่นี้ก็จะตาย
อะไรตายอะไรตายเพราะอะไร
ตายเพราะจูบไง
เอาดูถูกเหยียดหยาม
อุ้ย
บุกคนเดียวทำไมบุกคนเดียวทำไม
เอา เราปลูกแก
อุ้ยเมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรไหมเห็นเหมือนกันใช่ไหม
เห็นอะไรอ่ะบอกหน่อย
อุ้ยชนะเฉยโอ้โห
เห็นอะไรอ่ะ
แป๊บ
เห็นอะไรอ่ะเข้าหัว
เห็นศัตรูเห็นศัตรูว้าบ่าเห็นศัตรูว้าไปเน็ตไม่ดีมั้ง
เฮ้ยทำไมเราเห็นมันเดินล่ะ
ไม่รู้
เน็ตเธอมันไม่ดี
เด็กเรามันกะ
สมน้ำหน้า
ไม่สมน้ำนะโอ้สนายสนาย
อุ้ยชนายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ คือเราไปดาวน์โหลดเสบียงมาแล้วนะอย่าว่าเราขี้เกียจนะโอเคนะ
คนถือของ ขี้เกียจว่ะอีขี้เกียจ
อะไรอ่ะ
อุ้ยเราโดนอ่ะเรา โดนใช่ไหม
มีคนขอ Q&A ด้วย
ก็เราไง
จะขอทำไมอ่ะไม่ทำให้หรอก <laughs> เราเล่น เดี๋ยวก็ทำให้แล้ว
โอ้ยไม่ต้องทำไม่
โอ้
ต้องทำ
ย เดี๋ยวก็ทำให้หรอกตอนโตอ่ะ
เอ้ามันอยู่ไหนอ่ะ
หลังแกอ่ะ <laughs> ตรงนั้นแหละ โอ้ยจังเลยอ่ะ สวยสวย
แต่ก็เล่นโหดนะคะ
เต้นเต้น อ่ะ ไม่เห็นเต้นเลย
เต้นท่าแบบอะ
เราไปดาวน์โหลดมาแล้วนะ
แบบ
อย่าว่าเราขี้เกียจนะ เราไปดาวน์โหลดมาแล้วนะถ้ายังไม่เห็นนะ
มันบังไงมันไม่เห็นตลอด มันได้เห็นอะไรเบอร์นั้นนะ
ไป ไว้แต่แล้วก็รอ อ้าวยังไม่แตกนี่หว่า มานี่มานี่มันเห็นเหรอ ขอโทษที่ไม่เล่นสไนไม่ถนัดอ่ะ ยิงหัวเลยเหรอเกิน
โอ้เต้นทำไมอ่ะ
โอเค
อ่อนจังเต้น
ไม่ซ้ำสม
เต้นท่าแรบ
เต้นเธอแล้ว
แรบ เต้นท่าแรบไปไหมเต้นท่าแรบ
เต้น อะไร
อุ้ยไม่เอาดีเซอร์ดิโอเคได้งั้นหัวงั้นหัวกัน
ไม่มีท่าแดง Oh my god โอ้สาวสาว
สาวๆเดินผ่านมาผมก็เลยพูดว่า
สาวสาวโดนกูถุย
แก๊งน่ะสมกมีถุย น้ำหมดน้ำมันมีถุยกูไม่อยากลบฮอตน้ำลายมิด ไหนมึงดูว่าเสีย ไปข้ามมึง
อุ้ยเข้าหัว ลาด
โอ้ยยิงนัดเดียวเองอ่ะ ก็ตึงก็
โอ๊ย นั่นแหละมันเรียกว่าลาดฉันแก <laughs> หลังข้างหลังข้างหลัง
มันโดนอะไรอ่ะมันวาร์ปได้อ่ะ
<laughs> เน็ตไม่ดีไม่มีแรงเดิน อะไร เสียงมันดังในเกมเนี่ย
ใช่เสียงมันดังไงแก้ม
<laughs>
วิ่งเจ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 
เฮ้ย
มันอยู่ที่ไหน
มันอยู่นี่ไม่ไกลไม่ไกล ยิงมันดิ เอา
วิ่งอ่อนจังเลยอ่ะ
เดินอยู่ข้างหน้าอุ้ยแอกด้วย
วิ่งสวยอ่ะหน้าตาสวยอ่ะ
สวยจังเลยอ่ะ เอามันได้3ตั้งแต่เมื่อไหร่
ได้สับตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
มันแค่ได้2ไม่ใช่เหรอวะ
ตรงใช่
อุ้ย2ตำก็ชนะแล้ว
เราเหมือนกัน
อุ้ยลูกซอง
สาวๆโดนกุดตุยอุ้ยปืนเราได้สองด้วยนะจะบอกให้อ่ะ
ปืนที่ถนัดด้วยนะไอ้2 อุ๊ย อุ๊ย
นั่นไงนั่นไง
คิดว่าฉันไม่ชนะหรอกค่ะ
แอกแอกแอกดิ แอกอะรออะไรอะ
แอดดี้รออะไรอ่ะ
สาวสาวโดนกูถุยแกงเราจะมกติถุย
<laughs> โอ้
น้ำมกน้ำมันถุยกูไม่ลากลบด้วย
ย โอ้ยเดี๋ยวมันก็เห็นจูดเดี๋ยวมันก็เห็นจูดเดี๋ยวมันก็เห็นจูด
มันจุดแล้วทำไม
นะใกล้ตายทุกคนดู ว่า เราก็ใกล้ตายแล้ว เอ้ามันตายยังไม่ยิงไอ้เหี้ย
เอาหลังเหรอ
เอาซ้ำอันนี้คือการเอา
เอาซ้ำศพเหรอซ้ำศพเหรอ ทุกคนอันนี้มันซ้ำก่อนนะ
ใช่มันคือการเอาคืนค่ะเข้าใจเนาะทุกคน
ไม่ใช่กัน เข้าใจนะทุกคน
มันคือการเอาคืนนะ ไม่ การเอาคืน
เราต้องอยู่ด้วยกันโอเคไหมโอเคนะคะ
โอเคค่ะ
ผมคือกระเทยค่ะ
<laughs> อะไรอะไรแกเป็นผู้หญิงอยู่แล้ว
แล้วผมแต่งตัวผู้ชายทำไมล่ะคะ
สมเพศตัวเองว่ะ แตกหนึ่งสวยพี่สวย
อีกตัวอยู่ข้างๆ
เราแอบตรงนี้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเห็นแต่อารอกเรา คือการจัด ฉากแค่นั้นแหละ โอ้ยศัตรูอ่อนให้หน่อยดิอ่อนให้หน่อยวายเพื่อนเราแตะ เอาชนะเฉย อยู่ดีก็ชนะ
เราทำศพมันแล้วนะ
อยู่ดีก็ชนะ อุ้ยซ้ำศพคนอื่นแล้วตายอ่ะคืออะไรอ่ะต้องไปคุยสักหน่อยละ
ไปคุยถังขยะไปทำศพคนอื่นเหรอแล้วตายอ่ะ
ซ้ำศพคนอื่นแล้วตายอ่ะเมื่อไปก่อน
ไปคุยถังขยะไป
ไม่คุยในถังขยะแป ซ้ำคนอื่นแล้วแพ้โง่ตายโง่ไอ้ควาย
เอ้ยใจเย็น
<laughs> ใจเย็นลูกพี่
ถ่ายคลิปอยู่นะลูกเป้
ปิดคลิป ค่อยด่าให้ยับแล้วกัน
สาวๆ
ไหนไหนคนที่สามศพคนที่สามศพ
ไหนไหนไหนอยากเจอว่ะอยากเจอด่ารัวๆอยากเจอด่ารัว
โอ๊ยไม่มีเงินเติมไม่มีเงินเติม
ๆอยากเจอด่ารัวๆเดี๋ยวก็ด่าว่าเราไม่มีเงินเติมอะไรอ่ะ
ไม่มีเงินเติมไม่มีเติม เอ้ยเงินเติมอ่ะ ทุกคนทั้งหมดนี้
มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวพิมพ์บอกนะคะขออนุญาตถาม
ทุกคนแต่งตัวหญิงหมดเลยอ่ะ
ยอดค่ะ เขียนยังไงขออนุญาตถาม
ขออ่ะ
ซ้ำศพทำไมคะ
เนาะ
ซ้ำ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  ซ้ำศพสอโอบอสุสอสอโอโอ ศพ ศพเนี่ยสอ พอศพ ทำไม คะ อ๋อซ้ำศพทำไมคะ เดี๋ยวบ๊ายบายจุ๊บ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ